AunPun Vlogs
วันนี้เราอยู่ที่สวนรุกขชาติจังหวัดตราดค่ะ วันนี้น้องอันปันจะมาทำอะไรคะ ไปไปตรงไหนเอ่ย
ว้าว
อาหารปลาอยู่ตรงไหน ตรงนี้จะมีน้ำนะคะ แล้วก็มีปลาเยอะแยะเลย
วิ่งเร็ว ทีนะ
ใช่อีน้ำที่หนึ่ง
ใช่
ด้านหน้าจะมีอาหารปลาขาย
พอวางอันนี้อันนี้วิ่งเร็วมาก
อย่างนี้เลย อันนี้เท่าไหร่นะ
หกสิบหกสิบค่ะ
อันถังนี้ค่ะหกสิบบาท อันเดียวนะคะ
อันนี้ห้าสิบบาท
แล้วเราก็มาแบ่ง
หรือ
แบ่งอาหารปลา
ขอหน่อยดิขอหน่อย
พี่ดำใส่
ขอหน่อย
ใส่กระป๋อง
ตักแบบนี้กัน ใช้ช้อนใหญ่
เออเดี๋ยวหกทำดี
ใช้ช้อนใหญ่ตักกัน
วางหกค่ะ
โอ้
หกก็ไม่เป็นไร เยอะ
ช่วยกันตักเลยนะ
ๆที่มัน เอาสติ๊กเอา
จ้าไป
สักอันนึง
ตกก็ไม่เป็นไรค่ะแม่เพราะมันมีเยอะนะ
ตกก็ไม่เป็น
เอาเฮ้ยทำดีๆสิทำดีๆอย่าให้ออกมาข้างนอกแม่ทรายบอกไงว่าให้ตักเข้าไปข้างใน
ตกก็ไม่เป็นไร เพราะมันมีเยอะ ตักใส่กระป๋อง
ตักเข้าไปข้างในค่ะ พอแล้วพอแล้วนี่เต็มแล้ว
เต็มหรอก
พอไหมคะอันปันพอหรือยังคะ
เอาก็นี่ไงเต็มแล้วเนี่ย
ขออีกนิดหน่อย
เดี๋ยวก็มาเอาใหม่ได้เอาแค่พอเอาเอาแล้ววางดีๆอ่ะ
โอเค
โอ้ โอเค
มา
ไปเลย อ่ะ แล้วก็หย่อนลงไปเลย ไหนดูสิ มีปลาเยอะไหมคะ โอ้
ปันเทเยอะๆ โหปันลง
ปลาเยอะเลย โอ้โห
ตรงกลาง
น้องปันไปไหนคะ
นะ
โอ้โห
โอ้ทุกหลุม
ไหนดูซิมีปลาเยอะไหม
ปันเดี๋ยวพี่ทำทำรัวๆเลยนะ
อืม โอ้พี่ทำใส่เร็วมาก พี่ทำโยนอาหารได้เร็วมาก ดูสิ ทำทำได้ไวเลย น้องอันปันทำอะไรคะ
ก็ไม่เสร็จอ่ะ
ตักอาหารใส่กระป๋องอีกแล้ว
เร็วมาก
หมดแล้วเหรอคะ
เร็วมาก
โอ้พี่ทำหมดแล้วเหรอ
มาของ มาก อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้
พี่ทำตักได้ไวมากเลย
เดี๋ยวเบื่อ
โอเคนะ
โอ้ยปันมาดันพี่ปัน
อ้าวได้
จะไปดับรัวลุง
นกก็มากินห้ามให้อาหารนกแต่นกมากินเองว่ะ
อัพพี่ทำให้
เอาทำดีๆไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยว
โอ้ยอย่าเล่นกันลูกอย่าเล่นกัน มันหกหมดแล้วเนี่ยหกลงพื้นหมดเลย
โอเคไปต่อ
หนูเยอะมาก
ของหนูเยอะมากเลยเหรอคะ เยอะมากเลยเหรอคะ
ของหนูมีปลาด้วยแหละ
ไหนดูซิปลาปลาตัวสีอะไรคะ ตัวสีอะไรคะ ปลาที่หนูเจอมันตัวสีอะไรคะลูก ตัวสีดำหรือเปล่า หมดแล้วเหรอ
หมดเร็วมาก หมดเร็วมาก
อุ้ย
ไป
โอ้เปลี่ยนเป็นอันใหญ่เลย
เออเปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนที่ตักเป็นอันใหญ่เลย มันจะได้ตักได้เยอะๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ ปันแย่งกับพี่ทามแล้ว
โอ้โหแข่งกันให้อาหารปลาใหญ่เลยค่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้แต้มเยอะสุด พี่ทามเร็วมากปันดู
เร็ว
เร็วกว่าพี่ทามเร็วกว่า โอ้ยพี่ทามเกือบเต็มแล้ว
โอ้นี่ของพี่ทามเกือบเต็มแล้วอ่ะ
เปลี่ยนเป็นอันนี้นะ
อุ้ยของอันปันล่ะของอันปันก็เกือบเต็มแล้วดูดิ
เป็นอันใหญ่แล้ว
เต็มแล้วเหมือนกันแม่ช่วยไหม
เฮ้ยปันมาดูเรา
พอแล้วเหรอคะ
อเมซอน
เอาไปแล้ว
นั่นอเมซอน
ไหนโอ้โห
ปลาช่อนอเมซอนนั่นไง
โอ้ ไม่เห็นเลย
เมื่อกี้เห็น
<laughs>
สีเขียวเขียว
ตัวตัวยาวมากเลยใช่ไหมโอ้ปลาตัวนั้นตัวใหญ่มากดูสิ
เฮ้ยปลาใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนฉลามเนี่ย
โอ้ แล้วมันต้องตักให้ยังไงคะอันปัน ไหนดูสิมันต้องตักให้ยังไงเอ่ย ตักจากกระป๋องแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำใช่ไหม โอ้โห โห ไหนดูมีปลาเยอะไหมคะ มีปลามากินเยอะเลย โอ้โหน้องอันปันใส่ได้เยอะเลยอะ แล้วยังไงเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
Oh my god.
อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อันปันเทลงไปทีเดียวเลยเหรอ ปลามาเยอะเลยอ่ะไปเอาอีกไหมไปเอาอีกสิคะไปดิ ไปค่ะอันนี้ค่ะ
งงเลยอ่ะมันคนเลย
อันนี้ เอาอันนี้เลยไหมเอานี้เลยไหม
เหมือนคนเลย
เอาอันนี้เลยอันปันเอากระป๋องนี้ไปเลยไปเร็วปะเอาทั้งกระป๋องเลย
ตัวใหญ่อยู่นั่น ปลาแต่งงานเพราะน้อยเห็นเปล่าที่เราปลาไปไกลๆนู่น
ปะ ไปเร็ว ไปเร็วตรงไหนอยากให้ตรงไหน
ไม่ใช่ปลาเมซอน
ตรงนี้เหรอ โอ้โห อ้าวตักทั้งหมดเลยเหรอคะ ตักทีละอันไหม ทั้งหมดอีกแล้ว โอ้ย
Oh no!
โห อาหารปลาหมดแล้วเนี่ยเราเทหมดแล้วลูก ดูสิ ปลาไม่มาเลย อุ้ยปันอันปันปลามาแล้วมาดูปลาเร็ว ปลามาเต็มเลยค่ะ ว้าว โอ้ปลามากินอาหารปลาน้องอันปันเต็มเลย โอ้ เฮ้ย ขี่ม้าเลยเหรอ
นี่กระโดดจิ้งเลย
ฮิกับกอบฮิกับกอบเหรอคะ อันปันจะขี่ม้าไปไหนเอ่ย
ไปดวงวัด
ฮะ
ดวงวัด
ไปไหน ดวงวัด ดวงวัดคือที่ไหนอะคะ
ที่สามเมือง
เหรอคะ โอ้โห ม้าสีอะไรคะเนี่ย โอ้โห <laughs> มันสนุกมากเลย
ดู พี่ชายมันขี่กับหนูบ้าง
พี่ทำมาขี่ม้ากับน้องอันปันไหมหรอ พี่ทำไปแล้ว พี่ทำเอากระป๋องไปคืน น้องอันปันขี่ม้า ขี่เป็ดไหมคะ มีเป็ดด้วยนะ
นี่ครับ
ไป ไปค่ะ
นี่อันนี้มันเยอะอ่ะ
อันนี้มันเลอะอ่ะอ่ะ
นี่ต้องให้เยอะ
อันนี้เลอะไหม มีอีกตัวหนึ่งนะ ขี่ให้ครบเลยไหม
เงี้ยว
โอ้โห ขี่หัวเป็ดเลยเหรอคะ <laughs> สนุกใช่ไหมคะ ฮัลโหล ขี่หัวเป็ดเลยอ่ะ โอ้ย <laughs> โอ้โห ขี่ตัวไม่ได้เนาะ ต้องขี่หัวไปเลย
อย่างซนน่ะ
<laughs> น้องอันปัน น้องอันปันเป็นคนหรือเป็นลิงคะ เป็นลิง น้องอันปันบอกน้องอันปันเป็นลิง
อันไหนยี่ยี่คุณคุณนี่คุณเห็นตังนี่นี่ นะคุณคะ
เฮ้ย
คะ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร โอ้โห
กระโดด
ขึ้นเองได้ไหมคะ อันปันขึ้นเองเลยเหรอโอ้โห
ตัวนึงปัน
ไป
ขึ้นได้แล้วอ่ะอ่ะทำไมไม่ให้น้องนั่งข้างหน้าโอ้น้องน้องเป็นคนขี่
ไปไหนกันดี ไปไหนกันดีคะ <laughs> บ๊ายบาย
เออน้องซ้อน
บ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวอันปันหันมาเอากอดกอดเอวก่อนกอดเอวก่อน
กอดเอวพี่ทามจะได้ไม่ตก
ไม่ใช่กอดเอวพี่ทามลืมบอก
กอดเอวพี่ทามจะได้ไม่ตก
แม่ กอดเอวหน่อย หมายถึงให้กอดเอวพี่ทาม
เออ นั่นแหละ แล้วเราก็ไปกันเลย บ๊ายบาย